มารอบนี้คลองเขา ตัดอันนี้แล้วค่ะพี่ๆ อู้ ผักบุ้งก็ยังอยู่นะคะโอ้เฮาคิดว่าถ้าฟังนี่ดูดแล้วอ่ะอีโบราณกับฟังนี่ก็คือฉีดูด อันนั้นเขาดูดแล้วเขาเอาไม่เหลือแล้วอ่ะเขาน่าจะพักบ่อหรือเปล่า ให้มันแห้งไปก่อน อุ้ยเขาดูด <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรนะคะผักบุ้งกินแล้วรอบนู้นที่ไปกินไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่ได้ท้องเสียไม่ได้ท้องร่วงก็ยังปกติดีค่ะพี่ๆจำพี่ไม่ได้แล้วสิ
ระวังระวัง กินกินเลย
พี่มาให้ สงสัยเราไม่ได้มานานค่ะลืมนั่น นี่นะคะบรรยากาศริมคลองจะหน้าแล้งหน้าฝน ก็ยังชุ่มชื้นเหมือนเดิมค่ะ สีแรงสีฝนกับโบมี่อะขอมือได้ไหม เดี๋ยวมันแทงปากนะอย่าสวบนะ
แทงปาก
สบายดีสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพบพ้อกันคือเก่าสาวลาวคนเดิมเนาะ หลังจากห่างหายไปจากคลองหลายเดือนตั้งแต่ปีที่แล้วว่าชีซะเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้หยุดมีพี่ๆหลายคนถามมาว่า ป่านนี้น้องหมาอัน ตัวดำๆอยู่ข้างคลองกินฮอดละมั้งป่านนี้จักว่าลืมแล้วบ่จักเนาะเพิ่นว่าหรือว่ารอคอยแล้วเนาะมื้อนี้ก็เลยสิพากัน ปั่นจักรยานไปเบิ่งก่อนเนาะว่าน้องหมายังอยู่ดีมีสุขไหมถ้าไปอีกเขาจะจำเราได้ไหมเดี๋ยวสิไปซื้อของอัน แวอันไปหายเพิ่นเนาะแล้วก็สิไป ย่างเบิ่งคลองหนาแล้งเนาะ สิเบิ่งเออสิไปเบิ่งว่าคลองหนาแล้งสิเป็นจังใดเนาะแถววิวทิวทัศน์แถวนั้นยังเขียวอยู่บ่ และเฮาจำได้ตอนนั้นว่าเฮามาดอกสโนกำลังสิบานตอนนี้โมยังอยู่หรือบ่สิไปเบิ่ง
เบิดแล้ว
แล้วก็จะไปดูผักบุ้งนะคะว่าผักบุ้งหน้า หน้าแล้งอ่ะมันจะเหมือนกันกับ หนาฝนหรือบ่เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะวันนี้หยุดก็เลย ไปสำรวจตรวจตาดูก่อนนะคะ มีโอกาสได้มากอ่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่ๆมาถึงสโมสรกอล์ฟแล้วนะคะ ไปกดเงินก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปกดตังค์ก่อนนะคะ
นั่งร้านนี่นะ
เพราะว่าอยู่นี้มีหมองกดเงินค่ะ ร้อยนะคะกดตังค์เรียบร้อยไปต่อค่ะ
ไปซื้อของก่อนบ่
ถึงตรงที่ซื้อลูกชิ้นให้น้องหมาแล้วนะคะ ดูซิว่าน้องหมาเขาจะอยู่ไหมเจ้าถิ่นข้างคลองไอ้เจ้าดำตัวเราของเรานะคะ ถึงจะจำพี่ได้ไหม ไปเดินคลองก่อนนะเฮาเฮาซื้อเฮาซื้อของให้น้องหมาแล้วเฮาจังไปคลอง ได้ลูกชิ้นแล้วนะคะ ดูนะคะว่า น้องหมาจะอยู่หรือเปล่าเนี่ยเดินออกมาก็เห็นแล้วนะคะ ถ้าเขาอยู่ น้องดำ นอนหรือยัง บ่เห็น สงสัยเขามาสวยบ่หรือว่าอย่างใด เรามาสวยหรือเปล่าน้องหมาเขาร้อนแล้วเขาน่าจะเข้าไปลบไปหลี่อยู่ห่มใหม่ห่มตัวออกเบอร์เราไปจากซื้อลูกชิ้นมาสามไม้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าหาไม่เจอลูกพี่กินเอง <laughs> ห่างหายไปนานโอ้ดอกไม้สวยมากเลยดอกทองอุไรใช่ไหมคะพี่เนี่ย เนี่ยนั่นงามแท้บานตลอดปีแถวบ้านเฮากันนะสิมีเฮาเห็นในไสเนาะสวรรณเขตบ่
อันนี้ของหนาบ้านเขาเจ้าเขาเจ้า
อ๋อสงสัยหนีไปแล้ว
มาสายเลยเนาะ
ฮ้อนแดด
ทางเขา
อุ้ย
ใช้แต่เก่าอยู่ในนี่
เออแต่เก่านอนอยู่แถวนี้ดำ
เอิ้น
ไม่รู้ชื่ออะไรเรียกเขาดำเฉยดำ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 เขาเจ้าจับไปเบิดแล้วบ่บ่เห็นค่ะพี่พี่ไม่เห็นค่ะ
โอ้มันถึงไปอยู่บ้าน
ไปะขามไปเบิงฟังนั่นเฮ้ยเฮือมาเฮือมาถ้าได้ยินเสียงอ่ะแม่นบ่โอ้ยดอกสโนว์เขาเป็นหมากหมดแล้ว <laughs> เออดอกสโนว์เป็นหมากหมดแล้วนะ
พูดไทยให้ชัดเดี๋ยวจะมีคน
<laughs> มันร่วงหมดแล้วค่ะออกเป็นลูกหมดแล้วค่ะอู้มารอบนี้คลองเขาตัดอันนี้แล้วค่ะพี่พี่อู้ผักบุ้งก็ยังอยู่นะคะผักบุ้งก็ยังอยู่เนาะหลังจากห่างหายจากคลองไปนานมากเลยอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเห็นไหมคะเดี๋ยวดูซิเรียกว่าจะมาหรือเปล่าโอ้พี่ๆเขาตัดตัดข้างคลองนี่เขาเล็มออกหมดแล้วนะ
ร่มร่มเย็น
บาดวันนี้โล่งคักนี่เห็นวิวคักแท้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเอาไหน้องมาเนาะเดี๋ยวค่อยเรียกพาไปเบิ่งคลองก่อนผักบุ้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้าแสดงว่าเพิ่นตัดตั้งแต่ที่ตัดรอบนั้นเนาะอืมแต่ว่าเฮาว่ามันมันมันสิบ่งามคือช่วงอันช่วงหน้าฝนเนาะปลายังไงเนี่ยอุ้ยเครื่องบินไปแล้วว้าวพี่พี่ดู นะ แต่ตอนเข้ามาตอนนั้นเป็นป่าเบิดเนาะ บ้านนี้เขาเจ้าตัดเบิดเลยโล่งคักแท้อ้าโต ผักบุ้งก็ยาวออกไปแห้ง ชิเพื่อ ชิเพื่อหากันพอแหละ อันนี้มันห้อยเรือชนบ่หรือจังใด
อืม
แคบมากแล้วนะคะพี่ๆนึกว่าอีกบ่เฮิงก็คือสิได้ เขาเขาน่าจะมาตัด
เรือไปทางเรืองามหมดเลยเนาะ
อืม
สวยกับลุยกับเพียง
เขาเขาเขาตัดไปเรื่อยๆ
อ๋อบอก
เอ้าบ่อบ่อนู้นเขาสูบไปแล้วอ่ะ
สูบไปแล้ว
โอ้ยเสียใจเด้บ่ได้มาเห็นตอนเขาเจ้าสูบอยากรู้ว่าเขาเจ้า หนูอยากรู้ว่า เขาสูบเนี่ยมัน เป็นปลาหรือเป็นกุ้ง
ปลา
ปลา
เออ น่ะ
แอะแอะ โอ้ยเสียดายเนี่ยเนาะเขาเจ้าสูบไปแล้วอ่ะอยากเห็นว่าตอนเขาเจ้าสูบอ่ะ จะมีปลาอะไรมีกุ้งมีปลาหรืออะไรนะคะ
ปลากระดี
ปลากระดีปลาสลิดบอก
ปลาสลิดแล้วเดินเห็นบอกน้ำท่วมตอนนั้นมันขึ้นไปในคลอง
เออ อู้ย ดูสิคะพี่พี่
บ่อใหญ่นะ อันนี้พระเจ้าก็ว่าเป็นบ่อของก่อนบ่อของ
หึ
เป็นบ่อของ นายทุน
จักบูฮูคือกันได้ยินมีพี่ๆบางท่านบอกว่าไอ
เออเออเหมือนคนในพื้นที่
มีพี่ๆบางท่านบอกว่าอะไรนะคะ ไอ อี น้องหมาใช่ลูกมัน
แล้วเกิด
บ่แล้วเขาก็บ่อย่างเนาะอันนี้เขาเป็นรปภนะ เขาเป็นรปภ
เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาสะพานได้เลย
อืมบ่เป็นหยัง อันนี้ได้ยินเขาบอก ได้ยินเขาบอกว่าเป็นเป็นบ่อของ มีพี่ๆคอมเมนต์ไว้นะคะ บอกว่าเป็นบ่อของนายทุนจริงหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้แต่หนูสอบถามป้าร้านขายขายของนะคะ ถามว่าเอ่อ ปกติ เขาสูบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยป้าพอรู้ไหมว่าเขาสูบวันไหนหนูอยากเห็นว่าตอนเขาสูบมันจะมีปลาอะไรนะคะ ป้าเขาบอกว่าป้าเขาก็ไม่รู้แต่ว่านานๆทีนึงเขาจะมาดูค่ะ หรือว่า
เจ้าของเขา
เจ้าของ
กล้วยกล้วยหอม ที่งาม
โอ้เฮาคิดว่าถ้าฟังนี่ดูดแล้วอ่ะ อีกโบราณกับฟังนี่ก็คือสิดูด อันนั้นเขาดูดแล้วเขาเอา ไม่เหลือแล้วอ่ะเขาน่าจะพักบ่อหรือเปล่า ให้มันแห้งไปก่อน อุ้ยเขาดูด <laughs> เขาสูบ <laughs> เขาสูบไปแล้วนะคะ
นอนนอนยัง
ขี้ต้มเต็มขาอยู่เลย น้องมานี่มา
เอานะเอาให้เลยก็
มา อุ้ยสองตัว มานี่มากินลูกชิ้นแล้วมองหน้ากัน <laughs> มองหน้ากันมาเร็วกินลูกชิ้นมา อันนั้นยังดิบ ยังงออยู่ไอ้แหละตัวนั้น
เออเด็ก เอาให้
อันนั้น
นู่นให้ลง
เออเรียกมาก่อนสิมานี่มากินลูกชิ้นเร็ว กินไหม มา มานี่มา
มีรถมาอีก
มา เร็ว มากินลูกชิ้นหน่อยมามาผูกมิตรกันหน่อย
แค่มัน
เร็ว มองหน้ากัน
มองหน้าก็
ลังเลใช่ไหม ลังเลกลัวว่าพี่จะมามาดิมากินนะกินไหม ลังเลบอก มาเร็วนะนี่พี่วางไว้ตรงนี้นะข้ามไปได้ใช่ไหมไม่วิ่งมานะ
สั่นคือเป็นรถกระบะ
เป็นอะไร มานี่มา มีพี่ๆบอกว่าเอาไม้ออกด้วยนะ เอาออกค่ะนี่นะ
ยังเด็กอยู่เลย
ยังเด็กอยู่หรอมานี่มา ไม่ต้องกลัว
โยนให้ดูอยู่
โยนมันจะถึงไหมล่ะ มานี่มา
ยังเด็กอยู่เลย
ยังบ่ฮอดปีเนาะหาหกเดือนเนาะมานี่มา มาเร็วกลัวใช่ไหม เน่ปุ๊บแล้ว พี่กับน้องใช่ไหมเนี่ย หูยังตกอยู่เลยมาเร็ว อ้าวลงคลองแล้ว เออไม่ลงอ๋ออยู่ในบ่อก็มีผักเหมือนกันนะผักบุ้ง ปุ๊บแล้ว เอาเด้อเอาเด้อโอ้ยตัวเทิร์กได้เนี่ย หนี <laughs> สงสัยกลัว
นี่คือบ่ให้
น้อง น้องเขาระแวงนี่นะเดินมาตรงนี้นะ ไม่เป็นไรหรอก
จะมือจะมัน
อืม หนีแล้วหนีแล้ว
ตัวนี้ด้วยแบบนี้
น่าเขาอาจจะมีเจ้าของ ไอ้ คักแท้ อืม คันเฮามาเก็บนั่นเฮาต้องเก็บเอาแบบนี้ ยอดอวบๆแบบนั้น เอาไปผัดกินตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะผักบุ้งกินแล้ว รอบนู้นที่ไปกินไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่ได้ท้องเสียไม่ได้ท้องร่วงก็ยังปกติดีค่ะพี่ๆ ไปค่ะไปฝั่งนู้นต่อ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่มาเดินเล่นชิวๆวันหยุดค่ะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น ไปฮ้อนแดดเนาะไปหา เอาอันนี้ให้น้องมาแล้วเฮากะสิ พากัน ไปหากินข้าวอยู่หมองเก่านั่นแหละค่ะพี่พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมไปกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ไหมพ่อบ้าน
เอา เอาบ่สนใจ
ยิงค่ะ <laughs> มันหยาเนาะบ่ว่ากัน อันนี้อันที่เป็นห้อยตุยนี่เลื่อไปใช่ไหม อะไรอะ ขี้โกง สรุปแล้วจะหน้าแล้งหน้าฝนน้ำก็ยังมีที่คลองเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ
อืมเก่า
อืม
เนาะ
บ่เคยแห้งแล้ง ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์
นี่แล้ว คนใจเขาเจ้า ก็มานอนเล่นเนาะ
เขาว่าเจ้าว่าเขาเจ้าเตรียมตัวแล้วอันนี้
อืม
เขาเจ้าทาง
บอกนี่นะ
เออ
คงเตรียมตัว เอาเก็บไปให้ดอก อ้าวไปเอาไปแย่งกันเลย
สรุปแล้วพอเราเดินมาแย่งกันนะคะตอนนั้นไม่กล้า <laughs> ตอนนั้นไม่กล้ากินค่ะก็บ่ว่ากันเนาะบ่ว่าคนเฮาจักไผ อีกอย่างน้องเป็นหมาเด็กด้วยค่ะ
เด็กยังวัยรุ่น
โอ้ยอย่าว่าว่ายังวัยรุ่นประมาณเจ็ดแปดเดือนผู้ที่เป็นตาแพงเพิ่งโตค่ะ
ก็ดีนะ
ตอนเราเอาให้ไม่เอาตอนพ่อบ้านโยนให้ วิ่งหนี <laughs> ไม่สนใจเมิน พอเรามาแล้วแย่งกันเดี๋ยวเรียกฝั่งนู้นสิ เรียกฝั่งนู้นอุ๊ยนกอะไรอ่ะ เครื่องบินขืนร้ายเนาะ นี่บรรยากาศริมคลองนะคะ อยากย่างไปหอดพุ่นเด อยากเดินไปถึงนู่นนะ
ไปไป
เออไม้เราก็ไม่ได้ถือมา อะไรอะไม้อะไรอะ น้อง กินลูกชิ้นเร็ว
เอาลองเอาไม้ฟ้าไป
วอฮะยานถ้าเตรียมวิ่งเนี่ย
ก็ว่าง
ก็รู้ถอดไม้ก่อนแป๊บนึง อุ้ยดอกสโน อันนี้ยังเก็บได้บ่อันนี้ เออแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะบางอันมันก็เป็นอันนั้นนะ มานี่มา อุ้ย ถอยถอยทับ
ไปแล้ว
ไม่ดูสิอันอันนี้น่าจะเท่ากันกับตัวน้อยนั้นหรือเปล่า
ไม่น่าจะฟ้าเลย
ไหน จำพี่ไม่ได้แล้วสิ
ระวังระวัง
<laughs>
กินกินเลย
พี่มาให้ สงสัยเราไม่ได้มานานค่ะลืมนั่น มาแล้วเจ้าหูตกหูตกยังเด็กอยู่เลยกระดิกหางไม่ทันแน่ๆเลย
เออ
มานี่มา เออมีความกระดิกหางอันนี้เร็วนี่นี่นี่ เอาเอาเอา
นั่นไง
<laughs> นั่นไงตรงนู้นอ่ะ
นี่
โอ้แต่น้องก็
เออ
หมดแล้วนั่นไงพี่เอาให้ตรงนู้นแล้วอ่ะ อันนี้ยังเด็กอยู่จะกัดไหมอ่ะ ไม่เขาก็ยัง <laughs> ใจนึงก็กลัว
ก็ไปซื้อมาใหม่ให้ไป
หมดแล้วน้อง
ไปซื้อมาใหม่บ่
บอ ใจนึงก็อยากกัดบ่หรือใจนึงก็อยากเล่นนำแต่ก็ดิกหางด้วยไม่ไว้ใจอ่ะ
อ้าวไปสิตามมา
<laughs> ถอยทับถอยทับค่ะพี่พี่ อู้ทางนู้นด้วย
ลัดทางแล้ว
เจ้าถิ่นลัดทางแล้ว
หมดแล้วบ่แบะบ่แบะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
ทางนั้นอีกเด้
ทางนู้นนอนอยู่
แล้ววันนี้ติดใจแล้ววันนี้
ติดใจคือเห่า <laughs> ติดใจคือเห่าล่ะคะไอตัวน้อยนั่นน่ะเหมือนอยากเล่นด้วยเหมือนอยาก
เดี๋ยวกิน
อยากกินด้วย
เลย
เออหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว อุ้ยเจ้าดำสามตัว
มาเป็นสายเลย
นี่แหละค่ะเจ้าถิ่นนะคะ พี่ๆบอกว่าคิดถึง นี่นะคะหนูพามาดูแล้วนะ
เอามาให้
มารอบนี้เราก็ไม่ได้ถือไม้มาด้วย แต่น้องเขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าฉีดวัคซีนทุกตัวแล้วแต่หนูไม่ได้กลัวว่าฉีดหรือไม่ฉีดหนูกลัวโดนกัดค่ะพี่ๆ <laughs> กลัวเจ็บ ไปแล้วนะ
มันกำลังต้องใช้พวก พวกเดียวกันมั้ง
อ่ะไอตัวเนี้ยกับสองตัวนั้นน่าจะเป็นคอกเดียวกัน
เออยังเล่นนั่นมัน
หู หูตกเหมือนกัน
ตัวเทิกด้วย
รถมารถมา ใช่ไหม อย่าสวบพี่นะน้อง ให้ พ่อบ้านไปซื้อ มาอีกสองไม้ค่ะเพราะว่าน้องน้องตัวเล็กอันนี้ยังไม่ได้กินเลย น้องก็เป็นมิตรอยู่นะเนี่ยค่ะกระดิกหางให้อยู่โค้ง ตอนแรกหนูวางไว้ตรงนู้นแล้วเหมือนจะวิ่งมาหา น้องไม่อาจจะไม่เห็นหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยอันนี้ยังเด็กอยู่เลยหนูว่าไม่ถึงขวบ กระดิกหางให้ด้วยแล้วก็เหมือนอยากเล่นกึ่ง ไอเราก็ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ค่ะ เราก็กลัวกลัวกลัวโดนกัดมันแล้วเจ็บนะคะ ชื่ออะไรคะ รอแป๊บนึงนะ เนี่ยหนูว่ายังเด็กอยู่ หูยังตกอยู่เลย โอ้ไข่ไข่เล็กนิดเดียวเอง เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วกระดิกหางให้อยากเล่นด้วยใช่ไหม หมดแล้วรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงเอาเอาเอา รอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง นะ นี่ ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นไม่ต้องกลัวพี่นะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอ้ยมาหน่อยตัวนี่ยังเด็กอยู่เลยโอ
นี่เด็ก
้ อ้า
อ้าว
ว บ่ต้องย่าน
น่าจะยังกลัวอยู่
เมื่อกี้นี่อยากอันนั้นเฮา อยากดมเฮาแต่เฮาก็บ่กล้าให้ดมเฮาก็ย่านคือกัน หนูก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ตัวเดียวนี่บอก
ไอ้ตัวเดียวนี่แหละ ตัวได้กล้ามากกับตัว ตัวได้กล้ามากกับหายตัวนั้น
ทางทางนั้นเลย
ทั้งนั้นยังนอนอยู่เขายังไม่รับประทานอาหารเขายัง
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็เอาไว้เพื่อให้หมูมันไง ย่างไปทางนั้น ไปแบ่งกันแน่ สิกินไปผู้เดียว
แพงตัวได้กับหายตัวนั่นหลายกว่าหมู <laughs> อร่อยไหมคะ
พวกหมูมันทาง
ไปไปให้พี่ไป ขอมือได้ไหม เดี๋ยวมันแทงปากนะอย่าสวบนะ
แทงปาก
เฮ้ยเราอะเราอะเอ้ยตัวเราชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ง่ายกินตัวเดียวนี่หมดเลย
เฮากับโบกล้าย่างไปต่อเด้
เอาไปไว้หั่นนะ
อันนี้เด้สาชิบสวบมาบ่ย่างขาม
บ่ได้มันก็บ่เป็น
โอเคนะไปไปทางนี้ไป อันนี้มา เจ้าก็เอาความเสี่ยงเจ้าก็ มานี่มา อ๋อพี่ไปหมดแล้ว มานี่เร็ว จะสามแล้วหมูหมูบอมา มาเร็ว มาหนัดหนัดว่าแต่ขามาเฮาโลด เจ้าเสียเฮาเชื่อใจได้จังได้
โอ้โหล่วงหมดเลย
อยู่ตรงนั้นน่ะไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะ กลับแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่กลับแล้วนะ บ๊ายบายเดี๋ยวถ้าพี่ว่างพี่จะมาใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ว่างพี่ซื้อลูกชิ้นมาฝากใหม่โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ต้องเห่าแล้วนะบ๊ายบายจ้ะเอาแล้ววันนี้เด็กติดค่ะเด็กติด เด็กเด็กติดแล้วค่ะ
บ๊ายบายไป
บาย นี่นะคะ น้องก็จะจำเราได้ครั้งหน้า <laughs> ครั้งหน้าอย่าอย่าวิ่งใส่แบบนี้นะพี่กลัว
เดี๋ยวอาจจะมาจุดนี้
มาส่งใช่ไหมคะ
ตาม ตามมาเลย
จะกลับแล้วนะกลับแล้วนะคะ จะกลับแล้วนะ หมดแล้วพี่กลับแล้วนะคะ
นี่แหละระบบ ก็มีมีเงินหมายังมองเลย ลองไม่มีอาหารมาให้มันดิ
อืมจะเป็นความเผินผู้หนาเจ้าของเขาก็ดูนู่นนะคะเจ้าของเขามาดูคุณตานะคะ แต่ก่อนหนูจำได้ว่ามีคุณตากับคุณยายมา ไปแล้วนะบ๊ายบายกลับแล้วนะหมดแล้วค่ะหมดแล้ว บอแบ บอแบ บ๊ายบายกลับแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าสัวพี่นะ
อ่า
แน่ตาเรียกแล้วตาเรียกแล้วกลับบ้าน
เรียกแล้ว
ตาเรียกแล้ว ตาเรียกแล้วกลับบ้านเร็ว
กลับบ้านเร็ว
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายกลับแล้วนะคะ เอ๊ เด็กติดค่ะเด็กติด <laughs> ตาเรียกก็ไม่ยอมกลับนะคะ
ไปย่าง
กลับแล้วนะคะไปหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ากินยังไง ค่ะหลังจากห่างหายไปหลายวันจากคลองนะคะมาตามคำเรียกร้องเอ่ยตาม มาตามคำเรียกร้องของพี่ๆแล้วนะคะ คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะมาย่างเบิ่งคลองมาหาน้องหมา เด็กตัวนั้นน่ารักมากค่ะน้องยังเด็กตามหลังหนูเลย ตาเรียกก็ไม่ยอมเดินกลับจะตามมาทีเดียวเอะ ชีตามมาแบบ
อยากกินอีกก็เลย
อยากกินอีกอะค่ะน้องก็น่ารัก
อีกก็อย่าง
ตอนแรกแรกก็กลัวหนูก็ยังไม่กล้าจับเขาไม่ให้ ไม่ให้เขาไกลมากเนาะเราก็ยังยานนะคะ สำหรับคลิปนี้กับบุมียังไลเนาะค่ะพามาสำรวจคลองโบเอ่อ หนาแล้ง หนาแล้งและก็หนาฝนที่มีความแตกต่างกันในใด วันหยุดหนึ่งวันของสาวลาวนะคะโอ้ซีไปกินข้าวนำอันหมองเก่าค่ะเดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีค่ะเดี๋ยวต้มยำทะเลนะคะโอ้ ยังหลายแต่จะกินเบิร์ดอยู่อ่ะ อือหือโอ้ my god ครั้งแรกนะคะมาที่แล้วว่า มาเทือที่แล้วก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เนาะมาบันนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะคะ มาค่ะพี่พี่ เยอะมากเต็มถ้วย เต็มถ้วย
กินหมด
จะกินหมดไหมคะ มีเย็นตาโฟนะบอก เหรอ อืม
ต้องปรุงเลย
เปรี้ยว นัว
พอดี
นะคะ มื้อเช้ามื้อเที่ยงอยู่ในนี้เบิ้ลเนาะค่ะเนาะ วันหยุดหนึ่งวันกินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยคุณ
ปลาหมึก
คุณปลาหมึก
หลังจากให้อาหารน้องหมาแล้วให้อาหารเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เติมพลังตัวเองนะคะวันหยุดหนึ่งวันสาวลาวกับพ่อบ้านนะคะ นะคะกินเสร็จแล้วค่ะจะพากันกลับแล้วนะคะ